เกมนัดชิงชนะเลิศที่สนามลูซาอิน ประเทศกาตาร์กลายเป็นค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ที่แฟนบอลไทยไม่มีวันลืม เมื่อทีมชาติไทยสร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ ช็อกสายตาแฟนฟุตบอลทั่วโลกด้วยการเอาชนะทีมชาติโมร็อกโกหนึ่งในทีมแกร่งจากแอฟริกาด้วยประตูชัยในช่วงนาทีสุดท้าย คว้าแชมป์ FIFA Arab Cup Qatar 2025 ไปครองอย่างเหลือเชื่อบรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงเชียร์จากแฟนบอลทั้งสองชาติผสมผสานกันอย่างดุเดือด ทุกจังหวะการเล่นมีความหมายเพราะนี่คือเกมตัดสินศักดิ์ศรีและถ้วยแชมป์ระดับนานาชาติที่ทั่วโลกจับตามอง ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นหลายฝ่ายมองว่าโมร็อกโกเป็นต่ออย่างชัดเจน ทั้งชื่อชั้นประสบการณ์ในเวทีใหญ่และขุมกำลังนักเตะที่ค้าแข้งในลีกยุโรประดับสูง แต่ทีมชาติไทยภายใต้การนำของกุนซือมากประสบการณ์ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นความมีวินัยและหัวใจนักสู้ตั้งแต่นาทีแรกเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นไทยไม่ได้ถอยไปรับต่ำอย่างที่หลายคนคาด แต่เลือกเปิดเกมสู้ใช้การเคลื่อนที่เร็วการต่อบอลสั้นและความคล่องตัวของผู้เล่นแนวรุก สร้างความลำบากให้แนวรับโมร็อกโกอยู่หลายครั้ง ครึ่งแรกของเกมเต็มไปด้วยความเข้มข้น โมร็อกโกครองบอลได้มากกว่าใช้ความแข็งแกร่งและความแม่นยำในการผ่านบอลกดดันแนวรับไทยอย่างต่อเนื่อง แต่แนวรับช้างศึกยืนตำแหน่งได้อย่างยอดเยี่ยม ผู้รักษาประตูไทยโชว์ซูเปอร์เซฟหลายครั้ง ปฏิเสธโอกาสทองของคู่แข่งเสียงเฮจากแฟนบอลไทยดังขึ้นทุกครั้งที่ทีมรอดพ้นจากการเสียประตู สร้างกำลังใจให้ผู้เล่นในสนามอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่เกมรุกของไทยแม้จะไม่ได้มีโอกาสยิงมากนักแต่ทุกครั้งที่สวนกลับเต็มไปด้วยความอันตราย ความเร็วของปีกทั้งสองฝั่งสร้างปัญหาให้แนวรับโมร็อกโกหลายครั้ง จังหวะหลุดเดี่ยวเกือบกลายเป็นประตูขึ้นนำ หากไม่ติดเซฟสุดเหลือเชื่อของผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้าม จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 0-0 แต่รูปเกมทำให้แฟนบอลเริ่มเชื่อว่าไทยมีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ได้จริง ครึ่งหลังโมร็อกโกเร่งเกมมากขึ้นพยายามใช้ลูกกลางอากาศและการยิงไกลเพื่อเจาะแนวรับไทย จนกระทั่งนาทีที่ 62 ความกดดันก็ส่งผลโมร็อกโกได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะลูกเตะมุม บอลโค้งเข้ากรอบเขตโทษก่อนจะถูกโหม่งเข้าประตูไป ท่ามกลางเสียงเฮกึกก้องของแฟนบอลโมร็อกโก ขณะที่นักเตะไทยหลายคนทรุดลงกับพื้นด้วยความผิดหวัง อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือภาพสะท้อนของหัวใจนักสู้ที่แท้จริง ทีมชาติไทยไม่ยอมแพ้ไม่ถอดใจกุนซือตัดสินใจเปลี่ยนตัวผู้เล่นแนวรุกลงมา เพิ่มความอสอดอและความเร็วเกมเริ่มเปิดมากขึ้นไทยกล้าเล่นกล้าบุกและเริ่มครองบอลได้มากขึ้นเสียงเชียร์จากกองเชียร์ไทยดังสนั่นสนาม ราวกับส่งพลังให้ผู้เล่นทุกคน นาทีที่ 78 ความพยายามของไทยก็สำเร็จผลจากจังหวะต่อบอลสวยงามกลางสนาม บอลถูกแทงทะลุช่องให้กองหน้าตัวสำรองหลุดเข้าไปยิงด้วยขวา บอลพุ่งเสียบเสาอย่างเฉียบขาดสกอร์กลับมาเสมอ 1-1 ทั้งสนามแทบระเบิดด้วยเสียงเฮแฟนบอลไทยกระโดดกอดกันด้วยความดีใจ ความหวังในการคว้าแชมป์กลับมาอีกครั้ง หลังจากนั้นเกมเข้าสู่ช่วงที่ตึงเครียดที่สุด โมร็อกโกพยายามโหมบุกหวังยิงประตูชัย ขณะที่ไทยเน้นความรัดกุมรอโอกาสสวนกลับทุกจังหวะมีค่าทุกการตัดสินใจอาจเปลี่ยนชะตาของเกมได้ นาทีแล้วนาทีเล่าผ่านไปแฟนบอลหลายคนเริ่มคิดว่าเกมอาจต้องตัดสินกันในช่วงต่อเวลาพิเศษ แต่แล้วช่วงเวลาประวัติศาสตร์ก็มาถึง ในนาทีที่ 90+4 จากจังหวะสวนกลับเร็วบอลถูกเปิดยาวจากแดนหลังไปถึงปีกฝั่งขวา นักเตะไทยใช้ความเร็วแตะหนีแนวรับ ก่อนจะเปิดเข้ากลางแบบไม่จับกองหน้าตัวหลักพุ่งเข้าชาร์จเต็มแรง บอลพุ่งเข้าตาข่ายอย่างเด็ดขาด ประตูชัยในวินาทีสุดท้ายทำให้สกอร์พลิกเป็น 2-1 ให้ทีมชาติไทย ทั้งสนามเงียบงันเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะถูกกลบด้วยเสียงเฮของแฟนบอลไทย นักเตะในสนามวิ่งดีใจกันอย่างสุดเหวี่ยง หลายคนทรุดลงกับพื้นด้วยน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ นี่ไม่ใช่แค่ประตูชัยแต่คือประตูแห่งประวัติศาสตร์ที่ยืนยันว่าฟุตบอลไทยสามารถยืนหยัดและเอาชนะทีมระดับโลกได้ เมื่อเสียงนกหวีดหมดเวลาดังขึ้น ทีมชาติไทยกลายเป็นแชมป์ FIFA Arab Cup Qatar 2025 อย่างเป็นทางการพาพนักเตะชูถ้วยแชมป์ท่ามกลางสายตาแฟนบอลทั่วโลก กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดีย ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่ถ้วยรางวัล แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาฟุตบอลไทย ความมุ่งมั่นการทำงานหนักและความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ชัยชนะเหนือโมร็อกโกในนัดชิงชนะเลิศครั้งนี้ จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยตลอดไป มันพิสูจน์ให้เห็นว่าหากมีวินัยแผนการเล่นที่ชัดเจน และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับทีมชาติไทยนี่คือคืนแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ และเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะสู้และเชื่อว่าวันหนึ่งธงไตรรงค์จะโบกสะบัดบนเวทีฟุตบอลโลกอีกครั้ง